ผู้นำที่กำลังตกยุคต้องรีบปรับตัวอย่างไรคะ
คำถามนี้ดีมากนะ พี่คิดว่าผู้นำที่จะตกยุคเนี่ยคือเป็นผู้นำที่ยังยึดติดกับรูปแบบการบริหารแบบเดิมๆครับท่ามกลางบริบทหรือโจทย์ที่เปลี่ยนไป เรายังคงใช้วิธีทำเดิมโจทย์นั้นมันเปลี่ยนไปแล้ว แน่นอนครับว่าผลลัพธ์มันออกมา มันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์หรืออาจจะใช้ไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลยคือบางทีเราอาจจะต้องวางความสำเร็จเดิมๆทิ้งไปอะครับเพราะพวกนี้มันอาจจะเป็นอีโก้ที่ทำให้เราไม่กล้าที่จะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ หลังจากนี้เราต้องมี growth mindset เราเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ครับเราต้อง lifelong learning คือเรียนรู้ตลอดชีวิต วันนี้เราต้องอย่ากลัว เราต้องกล้าที่จะทดลองครับ แล้วก็แกะรอยจากความผิดพลาดในการทดลองเนี่ยนำไปสู่ solution ใหม่ๆ ที่สร้างการเปลี่ยนแปลง วันนี้เราคิดแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้แล้วครับ ถ้าคิดแบบนั้นเราอาจจะพลาดโอกาสสำคัญหลายๆอย่าง วันนี้เราต้องคิดอย่างก้าวกระโดดครับ แน่นอนครับว่าการมาของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตของเราไปเลย แต่แน่นอนครับว่าความเป็นมนุษย์จะยังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นผู้นำในโลกอนาคตจำเป็นต้องมีทักษะความเป็นมนุษย์ เรื่องของเกี่ยวกับการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ผมพูดมาแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญแรก ๆ ที่เราจะต้องฝึกฝนก่อนและรีบปรับตัวก่อนครับ